龍嘯九天，萬劍齊飛。
ในบรรดาตัวละครอาจารย์ปราบผีของหนังจีนฮ่องกงยุคก่อนที่ผู้ชมชาวไทยรู้จัก คุ้นเคย และรู้สึกมีความผูกพันอย่างสุดๆ ก็คงจะหนีไม่พ้น อาจารย์ผีกัดที่เลื่องชื่อระบือนามที่ชื่อหลินเจิ้นอิงนั่นเอง เพราะมีผลงานการแสดงของเขาที่อยู่ในความทรงจำของคนดูมากมาย แต่แท้จริงแล้ว อาจารย์ปราบผีผู้เก่งกาจของวงการบันเทิงฮ่องกงหาได้มีแต่หลินเจิ้นอิงคนเดียวไม่ แต่ยังมีอีกหนึ่งอาจารย์ที่เป็นตำนานไม่แพ้กัน เพราะหนังที่เขาปรากฏตัวบนจอ คือหนังปีศาจสาวแสนสวยในตำนานที่ชื่อโปเยโปโลเยนั่นเอง และชื่อของหนังเรื่องนี้ก็กลายเป็นวลีที่ติดปากคนดูชาวไทยไม่น้อยกว่าคำว่าอาจารย์ผีกัดเลย เพราะบทนักพรตเฒ่าจอมปราบปีศาจในหนังเรื่องนี้ที่เขาปรากฏตัวอยู่ในหนังภาคหนึ่งและภาคสองนั้น ถือเป็นตัวละครที่มีความเท่ในระดับตำนานเลยทีเดียว เพราะถ้าไม่มีเขาหนังคงไม่สนุกและขึ้นหิ้งได้ขนาดนี้ ไม่เท่านั้นถ้าจะให้ลำดับเวลากันจริงๆ เขานี่แหละที่เป็นคนเริ่มต้นของจักรวาลหนังผีผสมกังฟู Witch to Witch 1974 นั้น มันคือจุดเริ่มต้นของหนังสยองขวัญปนตลกของฮ่องกง และมีหนังอำให้ดีผีชิดซ้าย 1980 กับจี้ดีผีโดนกัด 1982 ที่เขาทั้งกำกับและร่วมแสดงกับหงจินเป่าและหลินเจิ้นอิง ซึ่งถือเป็นต้นแบบของหนังตระกูลผีกัดทั้งหลาย และกลายเป็นการเปิดตำนานให้กับบทอาจารย์ผีกัดของหลินเจิ้นอิงนับแต่นั้นเป็นต้นมา และเป็นการดังที่บดบังรัศมีดาราของต้นตำรับที่แท้จริงอย่างอู๋หม่าไปอย่างคาดไม่ถึง ทั้งที่บทนักพรตปราบผีของอู๋หม่าในโปเยโปโลเยนั้นมีความโดดเด่นไม่แพ้บทอาจารย์ผีกัดของหลินเจิ้นอิงแต่อย่างใด อาจเป็นเพราะบทนักพรตหยินของแกปรากฏตัวในหนังเพียงแค่2เรื่อง นั่นคือโปเยโปโลเยภาค1และภาค2ในขณะที่บทอาจารย์ผีกัดคิ้วต่อของหลินเจิ้นอิงนั้น ปรากฏตัวบนจอในหนังผีกัดอย่ากัดตอบ ทั้งภาคหลักภาคแยกไปยันทีวีซีรีส์อีกมากมายหลายสิบเรื่อง จึงกลายเป็นที่จดจำของผู้ชมมากกว่า แม้จะเป็นแค่ตัวสมทบบนจอซะเป็นส่วนใหญ่ แต่หลายๆบทที่เขาเล่นกลับเป็นที่จดจำของคนดูไม่น้อย เช่นบทหัวหน้าขันทีเฒ่าในหนังขันทีคนสุดท้ายประกบม่อเศร้าชงที่สุดเข้มข้น หรือบทจอมยุทธยอดฝีมืออาวุโสที่บรรเลงเพลงพิณและเสียงร้องอันเข้มขลังอลังการของบทเพลงเย้ยยุทธจักรจากหนังเดชคัมภีร์เทวดาภาคหนึ่งที่เขาขับขานคู่กับหลินเจิ้นอิง และแม้จะขึ้นจอเพียงแค่เวลาสั้นๆทั้งคู่ แต่ก็สามารถขโมยซีนจากหนังไปได้เยอะทีเดียว
一聲時，滔滔兩岸潮，浮沉隨浪，自己今朝。
สำหรับประวัติของผู้เฒ่าอู๋หม่านั้น คงต้องย้อนไปไกลถึงปี 1942 ในเดือนกันยายนวันที่ 22 ซึ่งเป็นวันตกฟากของเขา ณ เมืองเทียนจิน ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ และเขามีชื่อในตอนแรกเกิดว่าฟงหวางเหยียน เขาเคยใช้ชีวิตที่เมืองกวางโจวในฐานะของช่างซ่อมเครื่องยนต์ ก่อนที่จะอพยพมาอยู่ฮ่องกงในปี 1960 และได้เข้าสู่ร่มเงาของชอว์บราเดอร์สในฐานะนักเรียนการแสดง หลังจากที่จบจากชั้นเรียนในปีต่อมา เขาก็ได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดชอ และมีหนังโฮมู่หลัน 1964 เป็นผลงานเรื่องแรกในชีวิตการแสดง และใช้ชื่อในวงการว่าอู๋หม่า ซึ่งเป็นปีเกิดนักกษัตริย์ของเขานั่นเอง หมายเหตุหมาหรือหมา เป็นภาษากวางตุ้ง ซึ่งแปลว่าม้าในภาษาไทย เขาโลดแล่นในวงการ ในฐานะของนักแสดงสมทบของชอว์บราเดอร์สอยู่นานหลายปี ก่อนที่จะจับพลัดจับผลูได้ไปทำงานหลังกล้อง ในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับในหนังเรื่องหนึ่งที่ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่น เพราะผู้ช่วยผู้กำกับตัวจริงดันยื่นวีซ่าไม่ผ่าน เขาเลยได้ก้าวเข้าสู่งานกำกับ และมีผลงานกำกับหลังจากนั้นอีกกว่า 49 เรื่อง ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีในวงการบันเทิงของเขา รวมถึงภาพยนตร์ที่เขาร่วมแสดงอีกกว่า 240 เรื่อง โดยมีบทเด่นที่เป็นที่จดจำ คือบทนักพรตปราบปีศาจในโปเยโปโลเยทั้งสองภาค และบทผู้เฒ่ามือพิณเย้ยยุทธจักรจากหนังเดชคัมภีร์เทวดาภาคหนึ่งนั่นเอง ในปี 2013 ตาเฒ่าหมาของเราก็ได้รับข่าวร้าย เมื่อหมอได้แจ้งว่าเขากำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด ก่อนที่จะจากไปในอีก 10 เดือนต่อมา ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2014 สิริอายุได้ 71 ปี ปิดตำนานของอาจารย์โปเยผู้ทรงอาคมไปตลอดกาล และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนักแสดงอาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ของวงการภาพยนตร์ฮ่องกงในยุคทอง ที่แม้ชื่อเสียงของเขาอาจจะไม่ได้ดังคับฟ้าเหมือนเพื่อนร่วมยุคคนอื่นๆ แต่ใบหน้าของเขาต้องเป็นที่รู้จักของผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอน และทุกบทบาทการแสดงของเขาจะอยู่ในความทรงจำของผู้ชมตลอดไป อู๋หม่า